หลังจากที่ห่างหายเวลา2 ปีนะครับ ผมกลับมาแล้ว งงอะเด็กไข่ โมเอ็กเซนวอเตอร์ มาพร้อมกับวิดบึ้ม ที่ใหญ่กว่าเดิม นะครับ บอกเลยว่า วันลอยกระทงจะเต็มไปด้วยสีสัน ไปได้เวลาจุด ถึงเวลาได้จุด วิดบึ้มขนาดยักษ์ที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อกี้ มา ครับใกล้ๆครับ นาซากำลังปล่อยจรวดภายใน 5 4 3 2
ถอยลูกถอยถอย
ไม่ไปว่ะ
ไม่ขึ้น
เมื่อกี้ ผิดพลาดครั้งใหญ่นะครับ ไม่ไปไหนครับจรวดเรา ไปผมมีสำรอง เบอร์2มา
มีอีก2 อันนะ
มี2 อัน
โอเคครับ
บิดบึ้มจัดมา ลูกที่2จัดมา ไปดู ปล่อยจรวด5 4 3 2 1กักเกี้ยวฮะ
อุ้ยโทษด้วย
พอเดี๋ยว กำลังเข้าแล้ว กำลังเข้าไปในลำ
เป็นไงล่ะครับ
ขึ้นตรงเดียว รีซอ
วิดบึ้มขนาดยักษ์ จัดมา เอ็กซ์ต้าแถม เนื่องจากวันนี้วันลอยกระทงจัดมา ฐานปล่อยจรวดนาซา
ปักตรงๆเด้อน้องไม่ขึ้น
โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยครับ โอ้โหของ5 บาทเป็นอย่างนี้แหละครับ5 บาท นี่ปื้มไม่ครู ตัด5 4 3 2 1
ดู ถอย มีเวลาละ
ไม่บิน
ไม่เรื่องนะครับ ดูผลงานนะครับ
ไอตัวดินปืนอยู่ไหน
รองเท้าไหม้แล้วครับท่านผู้ชม
ไหน
เท้าดำเลยครับเห็นไหมเนี่ย
ข้าวขาวเหมาติดรองเท้า
นั่นแหละครับ วันลอยกระทงปีนี้ สรุปนะครับ เจ๊ง2นะครับโอ้โห เจ๊ง2ได้แค่อันเดียวนะครับ ปีนี้ มาต่อวะพูดเลยดีวะ
ปีนี้ก็ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ
โอเคผมกลับมาแล้วนโมเอเซนวอเตอร์ ปีนี้ขอให้ลอยกระทง
ยังมีความสุข
ยังมีความสุข ไปแล้วครับ2 ปีเจอกัน